สวัสดีครับนักเรียนเรามาต่อกันในคลิปการ wiring สายไฟ จะ wiring ต่อไปเป็นวงจรจุดระเบิดครับการ wiring สายไฟเข้าคอยจุดระเบิดอ่ะมาดูโครงสร้างหลักของมันก่อนนักเรียน ตัวหลักๆของมันนะครับ มันจะมีขั้วคอยของ Toyota รุ่นนี้มันจะมีอยู่4 pin นะครับ pin ที่3มันจะวิ่งเข้ากล่องหมด นะครับเป็นสัญญาณจุด ส่วน pin ที่2มันจะเป็นสัญญาณยืนยันการจุดที่เรียกว่า IGF เดี๋ยวมันจะรวมกันแล้วมาเข้ากล่องแต่ตอนนี้เรายังไม่ได้ทำเราต้องมาวายสายไฟเข้ากล่องคอยกับกาวเข้ากล่องคอยก่อน แล้วก็มาวายเข้ากล่องทีหลังอ่ะ ทีนี้มาวายยังไงเอามาดูตัวคอยครับคอยเริ่มจาก มันจะเหมือนกันหมดทุกสูบเลยนะครับ สูบ1สูบ2สูบ3และสูบ4ครับ1 2 3 4เมื่อครูถอดปลั๊กคอยออกมาปั๊บนะครับ เวลาที่เราถอด ไม่ถนัดอ่ะคนนี้ก็แล้วกันกว้างหน่อย นี่คือคอยหันหน้าเข้ามาหาตัวเองถ้าเป็นของโตโยต้าก็1 2 3 4นะครับ ดูนะฮะ1 2 3 4เห็นไหมฮะแต่ว่าเวลาที่มองครูไม่ได้มองจากหน้าปลั๊กครูมองหลังปลั๊กมันง่ายกว่า เวลามองก็ปั๊บ1 2 3และ4นะครับ1 2 3และ4เรามาดูที่ว่ามันคืออะไรกันมันก็จะมีพินคอยที่ครูทำไว้ตัวเท่าหม้อแกงนี้ให้นักเรียนดู ตอนนี้เดี๋ยวครูตัดเอาเป็นของโตโยต้าก็แล้วกันนะครับปึ๊บ วีออส มีให้ดาวน์โหลดข้างในนะครับห้องเรียน เนี่ยหันหน้าเข้าไปก็คือดูหลังปลั๊กเลยทุกตัวเหมือนกันหมดมองทะลุเข้าไปคอยนะครับไม่ต้องถอดออกถ้าเป็นพินลักษณะตัวนี้ พินที่1 2 3และ4พินที่1คือไฟบวกเข้า พินที่2คือ IGF พินที่3คือ IGT และพินที่4คือลบครับ ถ้าเรามามองเนี้ยครูจะเอาของสูบ1ก่อนนะครับ ถ้าสูบ1เส้นขวามือสุดคือพินที่1คือบวก นะครับคือบวกคือเส้นนี้ นะครับ ต่อไปเส้นที่2คือ IGF ก็คือเส้นนี้ นะครับ และเส้นที่3คือ IGT คือเส้นนี้ และเส้นที่4คือกาวคือเส้นนี้ เดี๋ยวเราจะมาวายไฟบวกกับกาวเข้าระบบนะครับเอากาวก่อน นะครับ เดี๋ยววาง เอากาวก่อนครับนักเรียนทีนี้ครูก็จะมาเอากาวไล่ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ4นะครับ4มันรอมาอยู่แล้วเดี๋ยวจะมาวายกาวเข้าระบบนะครับ ก็เอากาวมาเส้น ครู เอาเส้นใหญ่หน่อยก็ได้มา หาใหญ่ไม่มี กาว ปึ๊บอ่ะมาเอากาวเข้า ระบบก่อน ก็สุดแท้แต่จะสไตล์การวายเป็นยังไงเดี๋ยวเอากาวเข้าหนึ่งนะครับ ครูเอากาวเข้าก่อน หนึ่ง ต่อไป กาว แหกวัดกีเลยนะครับ กาวเข้านะครับ หรือนักเรียนจะวายมา4เส้นแล้วเอามาจ้ำรวมกันก็ไม่ได้ผิดนะนักเรียนตอนนี้ครูก็จะเล่นแบบนี้ ง่ายๆครับ2แหกออกให้ดีจะวางยาตัวเองซะนะครับ
เสน่ห์จ้ะ
อ้าวตา คนถ่ายบอกอาจารย์จำผิดใช่ใช่ครูจำผิดตามัวแต่มองอ้าว ครับ กาว เข้าครบครับ แล้วก็ทำการบัดกรีนะครับบัดกรีต่อไปเส้นสุดท้าย คือกราว4ก็ เราจะวายกาวเข้าในชุดของมัน ตอนนี้อย่าเพิ่งมาติกันเรื่องความสวยงามมันหาความสวยงามไม่ได้อยู่แล้วนักเรียน นะครับ ก็4ก็ พันเข้าไปนี่คือกราวของพวกคอยจุดระเบิด ครับ ปึ๊บ ปึ๊บ กาวแล้วก็ อาจจะในกลุ่มของการลากของมันเอามารวมกัน ยังไงก็แล้วแต่จะลากเพราะหัวฉีดเราเสร็จแล้ว ก็ไล่เก็บครับ เราห้อยไว้ก่อนนะครับ รอไว้ก่อนกาวจะไปที่ลงกาวไม่เจอ พัน ทำกาวของคอยให้เสร็จนะครับ ปึ๊บอ้าวกาวคอยเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เมื่อกาวคอยเสร็จต่อไปอะไรครับ รอกาวไปหาที่ลงกาวครับครูก็มาลงกาวเลยแฟบ กาวอยู่ข้างล่างเยอะแยะ ครูก็มาหากาวลง นี่เหลือกาวทำกาวไว้นี่เยอะแยะไปหมดเลย ก็ได้กาวลงมาก็ลงกาวไว้ ได้กาวไป เส้น กะบักกลี้ ถ้าวายสายอย่างนี้อย่างที่ครูบอกครับอย่าเพิ่งมองความสวยงามถ้าอยากสวยงามต้องวายมาทีเดียวจบแล้วจะสวยมาก เราไม่เน้นความสวยงามตอนนี้อ่ะตอนนี้เมื่อกาวเสร็จ ต่อไปก็เป็นไฟครับไฟบวกไฟบวกอยู่ตรงไหนเอามาดู ไฟบวกถ้าดูจากพินคอยนะครับมันเป็นพินที่ ขวามือสุดคือพินที่1นะครับก็ ฝั่งนี้คือไฟบวก ฝั่งนี้ก็คือสูบ2ก็คือไฟบวก สูบ3ก็คือไฟบวกและสูบ4ตัวนี้ก็คือไฟบวกนะครับทีนี้เราก็จะมาวายกัน สูบ1มาไฟบวกนะครับเดี๋ยวต่อเลยนะครับ ครูไปหาสายสีแดง แต่สายเนี่ยที่เด็กม้วนไว้ให้ครูเนี่ยไม่รู้มันจะวางยาวไว้หรือเปล่าเดี๋ยวต้องมาวัดอีกทีถ้าไฟไม่มาเดี๋ยวเจอปัญหาแน่ครับถ้าไม่มีปัญหาก็มีไปนะครับ ต่อไปไฟบวกครับอันสุดท้ายตรงนี้ก่อน ไฟบวกลากมาครับ เดี๋ยวเราจะไปเอาตรงไหนแล้วค่อยว่ากัน ไฟบวก ปึ๊บ อ้าวไล่เข้าไป ไล่เข้าไปครับ ไล่เข้าไปปึ๊บมา บวกหนึ่งเดี๋ยวพันไว้ก่อน ปึ๊บอ้าวบวกเสร็จอะไรอีก บวกตรงไหนครับนี่ฮะบวก ก็ หาจุดจำให้เขาซะ ครับ ก็ได้รับจุดจำ แต่ถ้านักเรียนอยากจะตัดแบบนี้แล้วต่อใหม่ก็ไม่ได้มีผลอะไรนะครับแต่ครูก็แหกไว้ ตัดไปเลยถ้าทำแบบนี้ก็ปล่อยปลายไว้ จากนั้นก็หาจุดจำให้เขาใหม่ก็มันเป็นลักษณะการต่อแบบเดียวกันนะครับนี่เห็นไหมฮะให้มันถึงกันก็แล้วกันนะครับ สไตล์การต่อยังไงก็ช่างขอให้มันต่อวงจรถึงกันอยู่เทคนิคการวายนะครับแต่ตอนนี้ครูก็จะให้มันอยู่ในที่เป็นจุดจุดเดียวกัน ตรงนี้ก็ต้องเป็นไฟบวกเดี๋ยวเรามาไล่เช็คทีหลังครับเอามิเตอร์ไล่เช็คเลย ว่ามันมาปกติครบหรือยัง ครับ ปล่อยมาไฟบวกต้องมาทุกเส้น หนึ่งมาเส้นมาต่อแล้วปั๊บเรียบร้อย ต่อไป สูบ3หาไฟบวกเหมือนกัน ใช้สูบไหนนะครับ กูใช้สูตรแหกดูสิ สายไฟมันบางมากเวลาแหกอ่ะมันคอยจะล่นแล้วก็ขาด นะครับกรรไกรมันคง3ปึ๊บ นะฮะดูให้ดีนะครับเป็นขั้วที่1นะครับตอนนี้ก็เป็นจุดสำคัญเนี่ยได้ช็อตกันนะช็อตก็ไม่เป็นไรมันมีฟิว ปั๊บ ปั๊บเห็นไหมครับบวก เสร็จแล้วเหลืออีกสูบนึงยังไม่มา ปึ๊บ ก็ เอาขวางสมุดตัดทิ้งต่อแบบนี้ก็ไม่ผิดนะครับ ปึ๊บ นะครับต่อถึงกัน จากนั้นครูก็ มาหามาอีกเส้นหนึ่งบวกมา เดี๋ยวเราจะเอาตัวนี้ไปเป็นไฟบวกมาจากรีเลย์ EFI ครับ เดี๋ยวก็ไปต่อหลังรีเลย์ EFI ก็จะเป็นไฟบวกเข้าเลี้ยงคอย ไฟบวกเข้าเลี้ยงอุปกรณ์มาจากรีเลย์ EFI มีเยอะครับ แล้วก็เราก็ไล่ทีละวงจรเนี่ยมาปั๊บโอเคนะครับจากนั้นก็เดี๋ยวไปที่รีเลย์ EFI เลย ตอนนี้ไฟบวกเราวายเสร็จแล้วครับ ตอนนี้ไฟบวกเราวายเสร็จแล้วเหลือวายเข้ากล่องนะครับอย่างละ2เส้น เส้นไหนเดี๋ยวจะจ้ำใส่กันเข้ากล่องค่อยว่ากัน ปั๊บไฟบวกเสร็จแล้วนะครับ ไฟบวกเราวายเสร็จแล้ว เอาไว้อย่างนี้แหละนะครับ พอเราวายไฟบวกเสร็จแล้ว นะครับลากลงไป ลากลงไป ไล่เลี่ยลงไปนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไป เข้ากล่องฟิวส์ ตรงรีเลย์ EFI โผล่มาหากล่องฟิวส์เลยครับ ก็ไล่จับวัดเข้าไป ก็เริ่มขยุ่มขย่ำเดี๋ยวค่อยมาไล่เก็บที่หลังครับเห็นไหมฮะไฟก็เสร็จแล้วตอนนี้จะได้เห็นง่ายๆเวลาที่เราไล่นะครับ อ่ะพอมาโผล่ที่ตัวรีเลย์ AFI เนี่ยนักเรียนจำรีเลย์ AFI ได้ไหมครับ ตัวล่างสุดไปดูจำไม่ได้ไปเปิดดูคลิปที่แล้ว มันจะมีไฟอยู่เส้นหนึ่งซึ่งมันออกมาจากรีเลย์ นะครับ นะฮะอันนี้เป็นไฟของหน้า contact นะครับหน้า contact เส้นนี้ไป อะไรครับไปคุม B บวกของ บวก B ของกล่องเครื่องยนต์ แล้วมันก็ยังมีอีกเส้นหนึ่งอยู่เนี่ยเอาให้มาใช้งานได้นะครับ แล้วก็ลากมาเส้นนี้เลยครับ มันเป็นไฟจากรีเลย์ EFI นะครับ ไปดูในคลิปที่แล้วว่ามันต่อการควบคุมยังไง ครูก็จะจำไฟแล้ว นะครับ พอเราจำมาปั๊บ นี่คือรีเลย์จากตัว EFI เดี๋ยวจะมีสายอีกหลายเส้น เราจะได้แหกมาอีกนะครับเนี่ยเดี๋ยวเอาไปใช้งานอีกเนี่ยเส้นเนี้ย เอาไปใช้งานอีกเยอะเลยเนี่ยตามพวกควบคุมแอร์แมสพวกปรับปรุงสภาพเดี๋ยวค่อยว่ากัน ตอนนี้เดี๋ยวจะทำให้เครื่องติดได้ก่อน อีกไม่กี่วงจรก็เครื่องยนต์ติดได้แล้วครับ อันนี้ไฟเลี้ยงคอยเรามาเอามาเลี้ยงที่จากรีเลย์ EFI ครับ ปึ๊บ มันทำงาน เดี๋ยวเราก็ ทำเสร็จเราก็จะไป test วงจร ตอนนี้วงจรไฟเข้า กับกาวเข้าคอยจุดระเบิดเรียบร้อยแล้วครับนักเรียน ถามว่าเดี๋ยวเราจะ test ได้ไหม ก็เดี๋ยวจะ test กันดูได้เลยหลังจากวายเสร็จ ส่วนอันเข้ากล่องเดี๋ยวค่อยอีก2เส้นค่อยว่ากัน เดี๋ยวเจอกันในคลิปการ test ไฟว่ามา